หนุ่มโสดคนต่อไป
So can we just be bona fide? Girl, you got me waking up confused.
หล่ออะไรขนาดนี้เนี่ยเอ้ย โอ้ my god เลยจริงๆโอ้ยิ้มให้หนูด้วยนะ
Oh my god โอเคฟัง ฮะเขายิ้มให้ทุกคนค่ะ เขายิ้มให้ทุกคนค่ะ
หล่อ หล่อคือพระเจ้าคุณลุนช่องคือหล่อคือแล้วหมอดูทัก
ว่า
หนูจะมีวาสนาได้แฟนเป็นคนหล่อ
แม่นไหมหมอแม่นไหม
ก็ไม่ไม่มีใครไปดูอีกเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มองหาเครื่องกรองน้ำรุ่นไหนอยู่ไหมครับ
เออพอดีว่าหนูเป็นคนชอบทำอาหารนะคะแต่น้ำที่ใช้ทำอะบางทีมันชอบมีกลิ่นแล้วก็แบบเหมือนมีคลอรีนอะอยากได้เครื่องกรองน้ำดีๆไปช่วยอะค่ะ
แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยครับ Sora ยู เอฟ กรองด้วยระบบคาร์บอน กรองกลิ่นสีคลอรีน พร้อมด้วยระบบ ยู เอฟ Ultra กรอง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอน ทำให้ลูกค้ามั่นใจในส่วนของคุณภาพน้ำดื่มสะอาด ปราศจากเชื้อโรคแบคทีเรีย และที่สำคัญดีไซน์ของเขาออกแบบมามีไฟใช้งานไปในที่มืดได้ด้วยนะครับ และอีกจุดหนึ่งของเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ระบบไฟฟ้าเลยครับ
อืมดีมากเลยค่ะปกติละน้ำที่ใช้อะจะมีกลิ่นถ้ามีเครื่องกรองน้ำนี้ไปช่วยอะจะช่วยได้ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
ดีไซน์ดูสวยทันสมัยน่าใช้ใช่ไหมครับ
แบบนี้นอกจากเมนูจะอร่อยแล้วน้ำก็ยัง perfect อีกเลยงั้นหนูเอาเครื่องนี้ค่ะ
ได้เลยครับ
ขอเชิญพบกับมหาอำนาจแห่งความโสดน้าเน็กเกษมสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และปรมาจารย์ด้านความรักที่ยังคงตามหารักแท้ให้ตัวเอง ต้นหอม ศกุนตลา เทียนไพโรจน์
นี่คือ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า ครับ เป็นซีซั่นที่พิเศษอีกซีซั่นหนึ่งซึ่งแหมสาวโสด สามสิบ คนของเรานี่ก็แต่ละคนก็ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ
แล้วก็หนุ่มโสดในแต่ละสัปดาห์บอกเลยว่าซีซั่นนี้เราคัดบรรดาตัวคอนเทนต์มาทั้งนั้นเลย
ตื่นเต้นตลอดเลยทุกอาทิตย์เลยนะ
มีให้ลุ้นกันเยอะแยะมากมาย แต่ที่แน่ๆสาวโสดคนใหม่อยู่กับเราครับ
ลูกสาวคนใหม่น้องเคที่ค่ะ
นี่คุณต้นหอมคุณทราบไหมครับว่าเดี๋ยวนี้หลายครอบครัวที่มีผู้สูงอายุเกษียณแล้วแต่ก็ยังมีค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลตัวเองอยู่ตลอดอ่ะ
อืมจริงค่ะน้าเน็กคะเพราะว่าบางทีเนี่ยลูกหลานก็อยากดูแลแต่บางทีก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง
เอาอย่างนี้เราก็เลยมีข่าวดีมาบอกครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่าสินเชื่อบำเหน็จตกทอดจากธกสครับ
เป็นตัวช่วยทางการเงินนะคะ ให้ผู้รับบำนาญหรือว่าบำเหน็จรายเดือนที่มีหนังสือรับรองสิทธิเนี่ยสามารถนำมาขอสินเชื่อได้ค่ะ
ใช่แล้วครับวงเงินสนับสนุนสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของหนังสือรับรองสิทธิเลยทีเดียว
ดอกเบี้ยก็ไม่แพงนะคะ ปีแรกเนี่ยแค่ สามจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ต่อมาปีที่สองเป็นต้นไปนะคะ สี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ
และที่สำคัญนะครับผ่อนได้นานสูงสุดถึง สี่สิบ ปีทำให้การใช้จ่ายในชีวิตประจำวันคล่องตัวขึ้น ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไปครับ
แค่ใช้บัตรประชาชนแล้วก็สำเนาหนังสือรับรองสิทธินะคะ ก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้แล้วที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ
หรือสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ครับผม
อย่าลืมนะคะ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะคะ เพื่อชีวิตที่ดีของคนที่คุณรักค่ะ
สัปดาห์ก่อนหน้านี้เรามีศิลปินมีเซเลบริตี้มา
แล้วโหสัปดาห์ที่แล้วหอมสนุกมากเพราะว่าเขามาเลือกจริง แล้วมันทำให้เราอะลุ้นไปกับเขาเลยว่า ในโพเดียมเนี้ยคือแฟนคนล่าสุดของเขาแน่
หนุ่มโสดคนต่อไปก็เป็น ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแหละครับ
ๆจับต้องได้ง่าย
แม้เขาเป็นผู้ชายธรรมดาแต่ความพิเศษในตัวเขาเราคงต้องช่วยกันค้นหาหนุ่มโสดคนต่อไป
So can we just be bona fide? Girl, you got me waking up confused, lost in time. Every moment tastes like summer, can never get enough. Summer sugar kisses left behind, and I don't wanna fall in love, just wanna be yours. Can we just be bona fide? So can we just be bona fide? Stuck in this situation and let go all inhibitions now, with no intermission. Why are you so, so goddamn cold? Tell me why, 'cause you know this ain't no love. So can we just be bona fide? Girl, you got me waking up confused, lost in time. Every moment tastes like summer, can never get enough. Summer sugar kisses left behind, and I don't wanna fall in love, just wanna be yours. Mm, I wanna be your love. Oh, let's keep it on the low, keep it on the low. 'Cause you know this ain't no love. I want you to be bona fide.
ก็เออ เอาชาวบ้านธรรมดาธรรมดามาแล้วนะ ก็ไม่ได้อะไรมากมาย ว้าว โอ้โหตายแล้ว
หล่ออะไรขนาดนี้เนี่ยเอ้ย
โอ้โหตายแล้วนี่ดูสิ
ครับ
ไอ้หนุ่มเอ้ยทำไมมันดีเหลือเกิน ไหนดูสิ
หน้าตาจิ้มลิ้มพิมเผา
โอ้โหตายแล้ว
เฮ้ยอย่างเงี้ยเอาไปหาเพื่อนได้เลยเพื่อนไม่ล้อ
เหรอ
เออ
ว้าวหลายคนสาวโสดในโพเดียมทำปากงี้ ทำปากอย่างนี้ทำปากอย่างนี้ พร้อมจะแนะนำตัวให้เรารู้จักกันหรือยังครับ เชิญครับ
สวัสดีครับวิทย์ครับผมวิทยาต่อเก็บวนาไพรครับถ้าเธอเป็นปลั๊กเราอยากเป็นไฟเพราะเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาครับ
อ๋อ
ปลั๊กไฟอ๋ออยู่กัน อะไรวะหรือเขากำลังจะสื่อว่าเขาทำอย่างนี้ตลอดเวลาเปล่าวะ
เสียบปลั๊กไง
อ๋ออ๋อเสียบ
ปลั๊กกับไฟ
มันแต่ยังไงก็ต้องคู่กัน
อ๋อ
งานดีงานละเอียดเลยค่ะเนื้อตัวดีจังเลย พอแล้ว
มันเขี้ยวไอ้เต้าเป็นไอ้เต้า
น่ารัก
ชอบผู้ชายคนนี้ เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ ดับไปสองคนเหลือยี่สิบแปดคน
ครับ
คุณโอเคนะ
ครับผมได้ครับ
โอเค
คุณน้าค่ะ
ฮะ
อีพิซซ่ามันดับไฟค่ะ
เนิร์ด คุณดับไฟครับ
เขาเป็นรุ่นน้องที่มหาลัยหนู
อ๋อ เป็นรุ่นน้อง
ทำไมอ่ะก็ได้หนิมติดอะไรอ่ะ
ก็ไม่เห็นติดเลย
ไม่ได้
แปลกๆใช่ไหม
แปลกๆ
มันคุ้นหน้าคุ้นตากัน
เพราะว่าสาขาเดียวกันเลย
อ๋อโอ้โหเรียกว่าเรียนสาขาเดียวกันเลยพิซซ่า
หนูเป็นรุ่นพี่พวกมันนี่แหละค่ะ
อีพี่อีพี่ซ่ามารู้จักคนเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยบนเวทีเนี้ย
ขอขอขอไว้บอร์ดหน่อยฮะ หนุ่มโสดเป็นลูกน้องคุณ คุณก็ก็เป็นรุ่นพี่ของพวกมันทั้งหมดเอามาเรามาบูมบูมให้พี่บูมจบให้พี่เลยแล้วกันไหม อ๋อ ส่วนที่เหลือก็โอเคไม่มีประเด็นอะไรใดๆแต่ผมขอคุยกับคนที่ตอนเจอหน้าหนุ่มโสดแบบ at first sight สบตากันหันมา
โอเค ใครกันนะ
มันยังไงไอซ์สื่อ ร้องหาพระเจ้าเลยเหรอฮะ
โอ้ my god เลยจริงๆ
โอเคหันมาเห็นพอดีจังหวะหนุ่มโสดมาไอซ์สื่อหมุนตัว อธิบายความรู้สึกหน่อยดิฮะมันเป็นยังไงฮะ
คนนี้แหละที่รอมันตั้งนานแล้วอะแบบว่า
อุ้ย
จริงๆคนนี้แหละพระแม่
ส่งมาแล้ว
รอดู
รอดูก่อนแต่ว่าด้วยรูปร่างหน้าตาด้วยการแต่งตัวด้วยอะไรต่างๆ
เขายิ้มให้หนูด้วยนะ
ฮะเขายิ้มให้ทุกคนค่ะ เขายิ้มให้ทุกคนค่ะ
โอเคตามนั้นเลย
ยังไงในโนะคนนี้
คำเดียวเลยนะนะ
อืม
หล่อ หล่อ
หล่อน่าจะดี
คือว่าคุณลุนช่องคือหล่อ
ประทานโทษชมหรือด่าฮะโอเค
แล้วหมอดูทัก
ว่า
หนูจะมีวาสนาได้แฟนเป็นคนหล่อ
แม่นไหมหมอแม่นไหม
ก็ไม่ไม่มีใครไปดูอีกเลยไม่มีใครไปดูอีกเลย
ก็นอกจากหนูก็ไม่เห็นใครไปดูกับเขาละค่ะ
ได้เงินหนูคนเดียว
อ๋อโอเค นมเนยเป็นยังไงคนนี้
ก็ดูดีนะเขาดูสะอาดดีแล้วก็ ก็ตรงเทสอยู่ หนูคิดว่าก็ แอบเล็งๆหนูอยู่เหมือนกันแหละเขาอะ
อ๋อเขาก็ดูเราอยู่เหมือนกัน
ใช่ หนูคิดไปเอง
ฝ้ายเป็นยังไงคนนี้
หล่อแบบทะลุเพดานเลยนะ
โอ้น่าจะดี
โซเจิง
คนนี้น่าดีเล่นซีรีส์เป็นดาราอะไรได้เลย โอเคอยู่บาร์โฮสก็ตัวท็อปเลย
ตัวท็อปเลยเหรอ
ใช่อะเอาไปอยู่ในร้านมากเนื้อตัวอย่างเงี้ยโอ้ย
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแบบเหมาแบบทั้งคืนเขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้ต้องให้เหมาทั้งนั้นค่ะคือมาสตาร์ทที่ห้าดื่มขอโทษไม่ปล่อยน้องขออนุญาต
เรียกว่าเหมา drink ทั้งคืนนี้เลย
ใช่ต้องเหมาต้องเหมา
โอ้ โอปอ เป็นยังไงคนนี้ ไม่ไม่สบายเหรอเป็นอะไรเป็นอะไรขยิกขยักอะไร
ก็ก็ก็รู้สึกแบบไม่สบายแบบอยากมีเขามาดูแลอะไรเงี้ยแบบไม่
เขาไม่ใช่ host เขาไม่ใช่ host
คนนี้น่าสนใจตรงไหนอะในสายตาคุณคนนี้น่าสนใจยังไง
เป็นแฟนกันไป ไปเดทกันไป
ยังยังยังเขาไม่ให้ชวนกันอย่างนั้นตองเป็นไงคนนี้
น่ารักค่ะดูเหมือนหมาเด็ก
อืม ดูเป็นหมาเด็ก
ดูเป็นหมาเด็ก
ไมมี่
ค่ะเขาดูหล่อสะอาดเหมือนอาบน้ำมาละสิบรอบ ใช่ใช่
ดูโอเคเลยแหละ
ใช่ยิ้มมีเสน่ห์มาก
โอเคถ้าไม่นับว่าเนิร์สกับพิชชาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องคุณที่มหาลัยแล้วก็ก็ถือว่าไม่มีใครดับไฟนะ
ใช่
แหม่เสียดายมาเจอคนรู้จักไม่งั้นก็ perfect score สามสิบไฟเปิดกันสว่างวาบเลยทีเดียวเอาล่ะสาวๆเรามาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้กันหน่อยดีกว่า ระดับไฟได้ทุกเมื่อนะครับเชิญครับ